Bankheenak คือโรงเรียนของเรา
เรียนเสริมเพิ่มผลสัมฤทธิ์ RT NT และ O-net
ในวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้อำนวยการ นางสาวศรีสุดา โมสิโก พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมเรียนเสริมเพิ่มผลสัมฤทธิ์ RT NT และ O-net ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และเตรียมความพร้อมในการทดสอบประเมินความสามารถด้านการอ่าน Reading Test ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง การทดสอบ National Test NT ประเมินความสามารถด้านภาษา Literacy ด้านคำนวณ Numeracy ด้านเหตุผล Reasoning Abilities ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-net Ordinary National Educational Test ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านแม่ใหญ่เข้าร่วมเรียนด้วย โดยได้รับความอนุเคราะห์จากคุณครูรุ่งนภา แซ่เฮง เสริมความรู้วิชาภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียน Bankheenak Bankheenak คือคุณภาพ โรงเรียนบ้านขี้นาคขอขอบคุณสำหรับการติดตามข่าวสาร ร่วมแนะนำ แสดงความคิดเห็น และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้โดยการกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ข่าวต่างๆของโรงเรียนกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ